เราจะเดินทางลงไปดูผักหวานด้านใต้กันนะครับ FC ลอดรั้วเหมือนเดิมนะครับ FC ติดรั้วเหมือนเดิมครับผม ต้องลอดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูผักหวานด้านใต้กันนะครับผม ไปดูกกใหญ่กันนะครับ FC ป่ะ เลาะลงหาผักหวานเหมือนเดิมนะครับ FC ได้เจ้ากินน้ำกินท่าเลยนะครับ FC เดี๋ยวเราไปหาผักหวานกันนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผักหวานด้านใต้กันนะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนครับที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ด้วยครับ นี่นะครับ เราเดินลงจากหลังภูกันแล้วนะครับ FC ได้กำเล็กกำน้อยหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราไปดูกกนู้นกันนะครับ ว่าจะได้กันไหมครับ FC ตัดเลยนะครับผม กกนู้นนะครับผม นี่นะครับผม เดินลงเลยนะครับ FC เดินลงจากหลังภูแล้วนะครับผม นี่นะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ เดินลงจากหลังภูแล้วนะครับผม หากินหาดูผักหวานกันนะครับผม หาผักหวานกันนะครับ FC นี่นะครับ เดินลงจากหลังภูแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปหาผักหวาน ก็ไปกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ลอดง่าไม้อีกแล้วนะครับ ลอดอีกแล้วนะครับ FC นี่นะครับ หาทางลงนะครับ ลำบากนิดนึงนะครับ FC นี่นะครับผม นี่นะครับ FC ดูกันนะครับผม นี่ดูบรรยากาศกันได้เลยนะครับ อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ทีนี้ก็เดินลงจากหลังภูเลยนะครับ ไปดูกกด้านใต้นะครับ ด้านบน มีผักหวานกำเล็กกำน้อยนะครับ นี่นะครับ คือบรรยากาศเดินเล่นหลังภูหลังผานะครับ หาถ่ายคลิปบรรยากาศรอบค่ำกันนะครับผม ทำคลิปคอนเทนต์นี้นะครับผม มาหาผักหวานนะครับผม ได้กำเล็กกำน้อยหนึ่งนะครับ FC นี่นะครับ เดินลัดลงไปเลยนะครับ การมาหลังภูหลังผานะครับ หาผักหวานนะครับ FC นี่นะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ นี่นะครับ เก็บผักหวานกันนะครับผม มาเก็บผักหวานนะครับ FC นี่นะครับ ดูบรรยากาศแถวหลังภูหลังผานะครับ FC นี่นะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม นี่นะครับ ดูบรรยากาศกันได้เลยนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับ หาผักหวานนะครับผม หาผักหายากนะครับผม เอากลับลงไปผัดกับข้าวแลงคืนนี้นะครับผม FC นี่นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกกใหญ่กันนะครับ FC ลำบากนิดนึงนะ ทางลงนะครับ FC เดินลงนะครับผม นี่นะครับอยู่หลังภูหลังผานะครับ FC นี่นะครับผม การมาหากินนะครับผม FC นะล่าง ทุกคนนะครับที่มาอยู่ซันโจ้ซ้ายเลยครับผม หาผักหวานกันนะครับผมนี่ ที่ใครเข้ามาแล้วที่เข้ามาติดตาม คลิปนี้กันนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ FC นะล่างทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับซันโจ้ซ้ายเลยครับที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ดูกันนะครับ FC นี่นะครับผมดูบรรยากาศกันเลยได้เลยนะครับ FC นี่นะครับผม ดูกับซอนโจ้ซ้ายเลยนะครับ ใกล้จะเดิน ลงด้านใต้แล้วนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ FC นี่นะครับผม ดูบรรยากาศกันได้เลยนะครับที่อยู่ซอนโจ้ซ้ายเลยครับผม หากินมาหาผักหาหญ้านะครับหาผักหวานกันนะครับ FC นี่นะครับผม ถ่ายคลิปด้วยนะครับผมมาหากินนะครับ FC นี่นะครับผมที่อยู่ซ่อนโจ้สายเหลืองผมก็จะเดิน ลงถึงแล้วนะครับผม นี่นะครับผมที่อยู่ซ่อนโจ้สายเหลืองครับที่มา ติดตามคลิปนี้นะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ที่อยู่กับซ่อนโจ้สายเหลืองนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้นะครับมาหาผักหวานนะครับผม แต่กำเล็กกำน้อยนะครับผม FC เดี๋ยวเราไปหาด้านใต้กันต่อนะครับผม เกิดมาเป็นผู้ชายกันแบบนี้แล้วครับโจสายลุยสยามนะครับ เรื่องหากินเรื่องทำงานทำเรื่อยทำสวนนะครับ โจสายลุยไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับผม วันนี้เราก็เดินลงจากหลังภูกันแล้วนะครับ FC นะล่าง ทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่ซันโจ้ซ้ายเลยครับที่มาติดตามคลิปนี้ กันละกันเดี๋ยวทำคลิปแถวบ้านให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศกันนะครับ FC นี่นะครับ การเดินลงจากหลังภูหลังผานะครับผม นี่นะครับ ก็จะถึงจุดหากินที่สองแล้วนะครับผม FC นี่นะครับผมที่อยู่ซันโจ้ซาลีครับที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซาลีนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ FC นะล่างทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับผมเดินเราจะล้ำภูนะครับผม เดี๋ยวเราไปกบผักหวานกันต่อนะครับ FC นี่นะครับคนที่อยู่ซ่อนเจ้าสายเลยครับที่มา ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมมาหาผักหวานนะครับ FC นี่นะครับผม เดินลุยป่าเดินดงนะครับผม นี่นะครับ เราไปดูกกผักหวานกันต่อนะครับ FC นะล่ะทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับ ดูบรรยากาศกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็เดินลงมาถึงที่เพียงแล้วนะครับผม นี่นะครับ FC นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับผม ลุยป่าลุยดงอีกแล้วนะครับ FC นี่ตัวนี้เขาเอาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปกกด้านนู้นนะครับผม ไปกันนะครับ FC นี่นะครับ มันเดินลงมาถึงที่จุดที่สองแล้วครับ ที่หากินหาผักหาหญ้านะครับ ที่มาหาผักหวานนะครับ FC นะครับ ทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยครับที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับ นี่นะครับผม อยู่หากินนะครับผม มาหาผักหวานนะครับ FC นะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยครับที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม นี่นะครับผม ครับ คนหากินนะครับผม นี่นะครับผม FC นะทุกท่านทุกคนที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยครับที่มาติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปต้นนู้นกันต่อนะครับ FC มากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ โจ้เบอะ โจ้เบอะ